ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
ก้องซด
พชร์มูนะครับ
กลับมาวันนี้ Welcome ค่ะ อาริกาโต
Welcome to มดดำเอ้ยไม่ใช่
Thailand Thailand
มดอะไรนะ รายการเราชื่ออะไรนะ
ก้องซด
ก้องซด
พชร์มู
พชร์
พชร์มู
หรือพูดมดดำ
มู
เป็นไงคะญี่ปุ่น
อืม ก็อากาศดีเดินเล่นทั้งวัน
คิดถึงอาหารไทยไหมคะ
ก็ไม่นะ อาหารไทยเยอะมากญี่ปุ่นน่ะ
พี่กินทุกวันเลยส
ขายถูกด้วยพี่ก้อง
ิ ใช่ไหม
กะเพราสามร้อยอะไรอย่างนี้เอง
ที่ญี่ปุ่นเหรอ
ใช่สามร้อยสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยพอพอกินแล้วก็เมื่อก่อนตอนเด็กๆไม่มีตังค์อะว่าแพงเดี๋ยวนี้กินสบาย
โอ้
เพราะเดี๋ยวนี้รวยแล้ว
<laughs> อ่า
อ๋ อ
อ่าก็เลยรีบกลับมาชิมอาหารในรายการดีกว่า
สาธุ ค่ะ
อืม
นะครับ
ชื่ออะไรครับพี่พศ
เอ่อ Eazy to Eat
อ่า
คือแปลภาษาไทยว่าคือกินง่ายๆ
ใช่ค่ะ
กินง่ายอยู่
เออ
สบาย ๆค่ะ
สบายนะฮะเป็น
อืม
ใช่ค่ะ
ร้านลับบรรยากาศดีๆนะฮะเป็นเมนูเอ่ออาหารหลากหลายนะครับมีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งอาหารญี่ปุ่นแล้วก็หมูกระทะรวมทั้งเมนูของของหวานแล้วก็เครื่องดื่มและที่สำคัญคือราคาเป็นกันเองมากๆนะฮะแล้วทุกอย่างใหญ่หมด
อ่า เออรสมากเลย
นะครับแม้กระทั่ง คุณเจ้าของคุณเอื้องนะฮะต้อนรับคุณเอื้อง
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ฮะคือยังไงคุณเอื้องเอ่อร้านตั้งอยู่ที่ไหน
อยู่ใกล้ ๆ เมกะบางนานะคะ อยู่ตรงทางเข้าของซอยหมู่บ้านอารียาค่ะ
อืม
อ๋อทางเข้าวัดอาริยา
ตรงนั้น
เข้าไปลึกไหม
ใช่ค่ะ เอ่อ ถ้าจากปากทางเข้าไปก็ประมาณกิโล กิโลกว่า ๆ
อ๋
อื
ค่ะ
ม
คือเส้น
อ
นะครับ
ทางนั้นจะ ร้านจะตั้งอยู่ตรงทางเข้า ปากทางเข้าของหมู่บ้านอารียาเลย
เป็นร้านตั้งอโลนเลย
ใช่ค่ะ stand alone อยู่กลาง
มี ร้านเยอะไหมหรือมีร้านเดียว
อยู่ มีร้านเดียวค่ะ อยู่กลางป่าเลย
ร้านเดียวขวัญใจหมู่บ้านอารยา
ใช่ค่ะใช่
รวย รวยก็จะอยู่คนเดียวเลย
ครับมาแล้วเริ่มต้นยังไงทำไมถึงมาเปิดร้านอาหาร
ใช่
เกษียณค่ะ เกษียณแล้วก็เลย
อ๋อ
ใช่
หกสิบแล้วเหรอ
ห้าสิบหก
อ๋อก็อ๋อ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 
ห้าสิบหก ค่ะก็เลย
พี่ห้าสิบหกเหรอ
พี่ ห้าสิบหก แล้วครับ
นึกว่าสี่สิบกว่าแล้วเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อืม
ไม่ได้โกหกนะเดี๋ยวหาว่าเสริญเสริญเนาะอะ
ขอบคุณ ขอบคุณนะ <chuckles> ห้าสิบหก
อะไร
อืม
แล้วครับ
ต่อ
ดูเท่าดูเท่าพี่ก้องเลย
ก็เลย อืม
พี่ก้องก็ห้าสิบหก
เมาเดี๋ยวไปฟังที่เขาด่าอยู่
อ่ะร้านนี้มีเมนูอ๋อก็เลยมาเปิดร้านอาหารอยู่บ้านเฉย
ต่อ
ก็หาอะไรทำค่ะ เพราะว่าเกษียณแล้วค่ะ
ๆ อืมแล้วทำไมถึงมาเลือกทำอาหารแล้วมันยากนะ
จริง ๆ ก่อนเกษียณก็คือเป็นผู้จัดการโรงงานอาหารอยู่แล้ว
อ๋
ค่ะส่ง
อ๋อ
อชอบทำอาหาร
ของ ส่ง เป็นผู้จัดการนะ เป็นดู คุมโรงงาน
อ๋อ
ดู
คุม
อ๋อ
อ๋อ
โรงงานค่ะ
ครับผม
เอ๊ะบอกมีเกือบร้อยเมนูเลยเหรอ
ใช่ค่ะ จริง ๆคือ
เยอะเนาะ
มี มี สอง ร้านนะคะ
โอ
อืม้
วัตถุประสงค์ของการเปิดร้านอาหาร คือจริง ๆ ตัวเองต้องการทำแกลเลอรี่ เพราะว่ามีสายมูเยอะมาก มีพระพิฆเนศ
อ๋อเหรอ
อืม
มี มีพญานาค พญาครุฑเยอะ
เยอะ
ใช่ค่ะทีนี้ร้านอีกร้านหนึ่งจะอยู่ใกล้
อืม
ๆ กันค่ะแต่ทีนี้
อืม
Eazy to Eat เนี่ยขึ้นก่อน
อืม
ค่ะ
อุ้ยที่คุณทำเป็นแบบ option ครบเลยนะคุณดูสิ
ใช่ตอน
ค่ะ
ของคุณครบเนาะ
แรกเขาตอนแรกเขาขายแต่สเต็กไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะตอนแรก
แล้วมันมาแบบสเต็กคนมัน ยังไงก็เลยขายหลายอย่างเลยตอนนี้
ขายสเต็กอย่างเดียวตอนแรกนะคะขึ้นสเต็กแล้วก็พวกกาแฟ แต่ทีนี้เนี่ยลูกค้ามาอยากกินส้มตำ
อืม
อยากกินสปาเกตตี้
อยากกินอะไรเผ็ดๆเปรี้ยวๆอืม
อยากกิน อ่าอยากกินกุ้งถังอยากลูกค้า request อะไรเราก็จัดให้ค่ะ
ได้หมดเลย
อ่า
ให้หมดได้หมดเลยจนตอนนี้แทบจะไม่เหลือเมนูอะไรที่เราจะขายแล้วอะ
โอ
นี่ดูดู
<laughs> เรา
้
จากบนโต๊ะแล้วนะไอ้ไอ้
มีหมดอยากทานอะไรค่ะ
material เขาคือไอ้เนี่ยเขาของดีใ
ของดีเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ช่ไหมแบบว่ามันแบบดูดู
ใช่ค่ะ
เลือกเลือกเองเหรอพี่แมททีเรียล
ดูแบบ เนื้อน่าทานอะไรอย่างเงี้ย
เลือกเองค่ะเลือกเอง
ดูสิ
ด้วยด้วยความที่เราเป็นเป็นคนที่ทำอาหารมาก่อนในโรงงานนะคะ
อื
เออ
เพราะงั้นเนี่ย
ม
เราจะเลือกสรรวัตถุดิบที่ดีแล้วก็
อืม
ที่สำคัญก็คือ
นำเข้า
นำเข้าแล้วก็ราคาถูก
อืม
อ๋อ
นะคะให้
ใช่
เหรอ
คือเราขายคนในหมู่บ้านเพราะงั้นเนี่ย
อืม
อืม
เราขายราคาสูงไม่ได้เราอยากให้คนในหมู่บ้านได้ทานดีๆไม่ต้องเข้าไปทานในห้าง
ก็คิดดูว่าเมื่อก่อนทำขายสเต็กเดี๋ยวนี้กลายเป็นขายซอยจุแล้วอะคนอยากกินซอยจุ
มีซอยจุ
ใช่ใช่
พี่อันนี้นี่
อืม
อันนี้นี่จุกเนาะ
ก็จุกค่ะ
จุก
จุกนะเนี้ยสเต็ก
อันนั้นขายเป็นเซ็ตเหรอคะ
ขายเป็นเซตค่ะ
อันนี้จุกนะเนี่ย
โอ้โห
อืม
หมูว่าหมูว่าแถวหมู่บ้านอาริยาเขากินกันหมดไหมกินกันทุกคนเนาะ
อืม
หมดค่ะส่วนใหญ่มาก็ตอนแรกๆก็อู้ทำไมมันเยอะตอนหลังเขาก็จะชวนเพื่อนมากัน
โอ้โหอืม ขึ้นเบอร์เลยมาเผื่อใครสนใจจะไปสั่งไปทาน
อ่ะใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นะ ก็เนี่ยที่เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอลองโทรศัพท์ไปสั่งมี
ค่ะ
GrabFood มี LINE MAN นะฮะเนี่ย ใครอยู่ใกล้ๆละแวกนั้นก็โทรไปสั่งได้
ใช่ค่ะ
นะฮะ เพราะว่าเออเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าอร่อยแค่ไหนแต่บอกให้เลยว่าน่าทานมากนะฮะ
ใช่ มา ขึ้นเบอร์แล้วก็ใส่ คิว อาร์ code เลยแต่ช่วงนี้นะคะอย่าลืมไปนะคะวันที่
อืม อืม
สิบสามถึงสิบหก กุมภาพันธ์นี้นะคะที่ Star Market นะคะ Sharing the Love นะคะอร่อยลิ้นกินเพลินเดินช็อปเทศกาลแห่งความรักนะคะชวนเชิญฉบับบรรยากาศพิเศษนะคะกับร้านค้าจากเหล่าบรรดาซูเปอร์สตาร์และนักข่าวบันเทิงพร้อมกิจกรรมสุดประทับใจนะคะทำให้อบอุ่นมากๆเลยกว่าเกือบห้าสิบร้านค้าค่ะและได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับมูลนิธินาถานะคะ สิบสาม สิบหก กุมภาพันธ์นี้ที่ชั้น จี เซ็นทรัลพระรามสามค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราต้องเบรกว่าเบรกยัง
เบรกเบรกเบรก
เบรกแล้วเดี๋ยวเรามาแนะนำอาหารกันว่ามีเมนูอะไรบ้างแล้วเรามาชิมกันว่า
โอ้
ได้เลย
เอ่อ easy to eat จริงไหม
พี่พศกินไหนก่อนกินไหนก่อน
ก็เนี่ยเดี๋ยวกินไปเรื่อยๆอ่าเบรกสักครู่ครับ
อ่า
ค่ะ
ก้องซดพชร์มู
อ่า
มาละ
มา เรามาใส่ถุงมือเลยดีกว่า
พี่พศ
ทานอาหารแบบนี้ต้องใช้มือ
เริ่มไหนก่อนครับพี่พศคะ
มัวแต่ใช้ช้อนไม่ทันกินอร่อย เราเริ่มจากอันนี้เลย เบเกอร์ยักษ์
นี
อืม่
นี่
ให้ดูกันหน้าพศโทรดูกันหน้าหน่อยสิ
เบเกอร์ยักษ์ อ่า หน้าพี่ก้องละกัน
อันนี้ อ่าหน้าหนูนี่
อ่า
อุ้ยเท่ากันเลยอ่ะ
อื
หมายถึงว่า
มใหญ่มาก
หน้าพี่ก้องใหญ่กว่าเบเกอร์อีกเหรอ
นิดนึงเพิ่งฉีดโบท็อกมา
<laughs> ไม่น่าตึงเลย
บอก บอกรัชภูมิทำให้
อืม
อันนี้เป็นไก่ไปเลยคะ
เป็นไก่ค่ะ
ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่หรือเปล่าคุณ
โอ้โห
ใช่ไหมใช่ไหมเอ่ยลูกทีม
พี่
แล้วกินยังไงเนี่ยพี่เอื้อง
ก็เดี๋ยวต้องหั่นค่ะ
อืม
เดี๋ยวต้องหั่น
เดี๋ยวลองชิมซิอาหารพี่พศหน่อยตายใหญ่มากๆเลยมีคนมีคนสั่งกินไหมพี่
ได้อันนี้ต้อง มีค่ะส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัว
อ่าพี่ก้อง ระหว่างที่พี่ก้องหั่นไปทีโบสเต็ก
อ่า
ไหนหน้าข้าง
อ่า
นี่ป่ะ
หน้าพี่นั่นเลยแหละ
นี่ทีโบสเต็ก
เออนั่นแหละ
อืม
โอ้โห นั้นเท่าไหร่
ทีโบสเต็ก
ลองดูค่ะ
ครับพี่เอื้อง
อย่าไม่ต้องบอกราคาโทรศัพท์ไปเลย ไลน์แมนหรือ GrabFood แล้วสั่งไปกินเลย
เออ
ทีโบสเต็ก ต่อไป
อืม
สเต็กโคตรจุกไหน
โคตรจุกนู่นเลยค่ะ
นี่อันนี้อันนี้เนี่ย
นี่
เนี่ย
เป็นเป็นอาหารเซต
มีหมดเลยนะ
สเต็กโคตรจุก
อันนี้มีเนื้อ
ใช่ค่ะ มีหมู
หมูปลา
ไก่ปลา
ใช่ค่ะ
เออ
ครบ
โคตรจุกเลย
ครบ
อืม
อันนี้ประมาณราคาประมาณไม่รู้
ตัวนี้จำราคาไม่ได้
นะโทรศัพท์
อืม
จำราคาไม่ได้
ไปถามได้นะครับอ่ะต่อไป กุ้งแช่น้ำปลานี่
ไหน
นี่
โอ้โห
กุ้งแช่น้ำปลาน่าทานมาก
ไหนลองกินดิ
อันนี้เราใส่ถุงมือแล้ว
โอ้อันนี้เด็ดเลยค่ะ อันนี้เด็ดกินแบบกุ้งช็อตเลยค่ะ ยก
เอ๊ะทานกุ้งแช่น้ำปลาตอนเช้ามันจะเป็นอะไรบ้าง
หายรองท้องก่อนสิเอาเอาเอาเส้นขนมปังรองท้องก่อนแสบท้อง เอามารองท้องก่อน
อืม
อืม
น้ำจิ้มมันเด็ด
เด็ดไหม
ใช่ค่ะ
เด็ดไหม
เด็ด
เดี๋ยวลองชิมดิ
อันนี้เป็นเมนูที่คนทานเหล้าทุกคนมาต้องสั่ง
เด็ดไหม แอลกอฮอล์
ใช่
แอลกอฮอล์
ใช่ ทานแอลกอฮอล์ค่ะ
แอลกอฮอล์ ไหน โอ้โหเป็นไงพี่พบ
อืม อ่ะมันอยู่ที่
น้ำจิ้มเด็ดไหม
กุ้งสดกรอบมาก
น้ำจิ้มเด็ดมากเหรอ
ลองดูค่ะ
เมนูต่อไปสปาเกตตี้ซอสครีมไก่กุ้ง
ครีมซอส ค่ะ
โอ้ย เลิศ
โอ๊ยไม่ใส่ถุงมือแล้วไม่ทันใจ
อืมไม่ทันใจนี่อันนี้ เดี๋ยวหยิบอยู่ให้ดู
ไม่ต้องเดินไปถึงขนาดนั้นตรงนี้กล้องเขาก็มาได้กล้องเขามีซูม
อ้าวกินไหม
โอ๊ยตายแล้ว
กินไหม
จัดรายการมาตั้งหลายปีไม่รู้เรื่อง
กินไหม
กล้องเขามีซูม
มันดูเรามารยาทดีไง
กลับเข้าที่กลับเข้าที่
มันดูเรามารยาทเราดี เป็นแบบนั้น
ต่อไป
อันอันนี้น่ากินมากเลยพี่พศ
ใช่สสเต็กเนื้อออสซี่อีซี่
ใช่ค่ะ
ไหนอันไหนคะ
ไหนนี่ป่ะ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อ
โอ้โห
อุ้ยเราต้องเดินไปหน้ากล้องเปล่าคะ
ออสเตรเลียนะคะ
เดินเลยเจ๊ดูรู้สึกเป็นถอนถอนเสียบัวค่ะ
ตรงนี้เห็นไหมเอ๊ะแล้วทำไมเขากล้องเขาจับได้ล่ะแสดงว่าเขาซูมได้ อืม
อืม แล้วอันนี้
อันนี้ อันนี้ย่อมเยาวมากค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ไก่
บาท
ฮะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้เนื้อดีๆเนื้อแน่เนื้อดินเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นตัว tenderloin
อ่ะ ตอน
ข้าวหน้าเนื้อออสซี่
นะคะ
อันนี้ไงอันนี้ไง
อ่านี่ค่ะเป็นข้าวหน้าเนื้อ
โอ้ตายแล้ว
เดินไหมเดินไหม
เหมือนกัน
ไม่ไม่ต้องเดินหรอกเขาจับได้แล้วเนี่ย
จับได้ไหมไม่ใช่ไหม
เอาจับเลย โชว์พี่ก็อันนี้
อ้าวน่ากินมากมีไข่เลยนะ
ใช่ค่ะ
ไข่ออนเซ็นป่ะ
มีไข่ออนเซ็นค่ะ
นี่มันสุกก็ยังเนี่ย
โอ้โห
สุกแล้วค่ะ
ถูกแล้วเวลดาไอ้แบบมีเดียมไงอร่อย
สุกแล้วค่ะ medium well ค่ะ
มันจะมีความหวานของเนื้อด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่
คุณบอสต่อด้วยอะไรคะ
ไก่ทอดอีซี่
ไหนฮะ
อ๋อ ตัวไก่ทอดอีซี่
ยังไม่มา
ยังไม่มา ยังไม่มาเดี๋ยว
เดี๋ยวมาเบรกหน้า
ค่ะ
อ่ากุ้งถังสุดท้ายกุ้งถัง
นี่ค่ะ
กุ้งถังฉันจ้องอยู่เนี่ย
เออต้องใส่มือเนี่ย
อ่า
ปลาหมึกเนี่ย
ใส่ถุงมือเลยเนี่ย
นี่อุ้ย
นี่ไงพี่ว่าเอามือใส่เลยนี่อย่างงี้
ตายแล้วเกือบ
นี่
ปลาหมึก
ได้ไหมคะ
ได้ อร่อยอ่ะ
อ่ะเบรกเปล่า
ยังไม่เบรกยังไม่เบรกยังไม่เบรกใช่ไหมยัง
กุ้งแซลมอนดอง
นี่อันนี้
ข้างหน้าเลยค่ะ
หืม อันนี้แซ่บดีอ่ะพี่พบ แซ่บเลยอ่ะ ไหน กุ้งแซลมอนดองนี้ใช่ไหม
นี่ค่ะ
เผ็ด
ว่าอันนี้อันนี้อะไรฮะ
ที่เงียบๆไปนี่ไม่ใช่อะไรนะเผ็ด
แซลมอนดองค่ะ
แซลมอนดองแซลมอนดองใส่น้ำจิ้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เนื้อเหรอคุณพี่
ใช่ค่ะ ทีโบนค่ะ
ทำไมเขากินไม่สุกมันเนอะ
ทีโบน แต่ตัวนี้สุกค่ะ ตัวทีโบนสุก
ลองชิม
ปกติเนื้อเขาจะทานเป็นแบบ มีเดียมแร
อันนี้เราพูดไปยังทีโบน
พูดไปแล้วครั้งแรกเลย
ค่ะ พูดไปแล้ว
สเต็กบาร์บีคิว rib
อยู่ไหนฮะ
ริบอายนู่นค่ะ
นี่อยู่นี่ เป็นเป็นหมูใช่ไหมฮะ
เป็นหมูค่ะ ตัวนี้เป็นหมู
ที่โครงหมูไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะซี่โครงหมู
เออ อันนี้เป็นแซลมอนดอง
ปีกไก่คั่วพริกเกลือนี่โหน่าทานมากใคร
ใช่
อืม
กิน แอลกอฮอล์นี่
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดไม่รสมากพี่เอื้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ๊ย
ใครอยากร้านอยู่แถวไหนบอกหน่อยแล้ว
อยู่ใกล้ๆเมกะบางนานะคะ โครงการของอาริยาค่ะ หมู่บ้านอาริยา ทางเข้าโครงการหมู่บ้านอาริยา
บอกเบอร์บอกเบอร์พี่บอกเลยอย่าช้า
เอ่อติดต่อทาง ศูนย์หกสอง นะคะ หกแปดเก้า
อืม
สี่เก้าห้าเก้า ค่ะ
เออ
ทาง
หรือว่าถ้าทาง เอ่อ Facebook ก็ Eazy to Eat
อืม
Easy ลงด้วยเป็น E A Z Y นะคะ
อืม
แล้วจะบอกให้ว่ามี GrabFood แล้วก็
มีไลน์แมนด้วยค่ะ
ไลน์แมน
เออ
อร่อยมากไอเนี้ยสเต็กเนี่ย
ไหน
ค่ะ ตัวซอสเป็นสูตรของเราเองนะคะ
ทีโบสเต็ก
ใช่ค่ะตัวทีบน
มีรสนะพี่เนี่ย
อันนี้เป็น brown sauce ค่ะ
และสิ่งสุดท้าย
pepper sauce
หมูกระทะ
อ่า หมูกระทะ
อืม
ค่ะ เรามีหมู
เห็นไหม
เห็นเห็น
มีหมูกระทะ มีจิ้มจุ่ม มีเล้งแซบนะคะ
อืม
ไปได้เลยที่ร้าน
Eazy to Eat
อยู่แถว
เอ่อเมกะบางนาค่ะ
เมกะบางนา
เข้าไปทางโครงการหมู่บ้านอาริยานะคะ
ไปกินกันทั้งครอบครัวนะไม่แพงราคาเป็นกันเอง
ใช่ค่ะ
เออ แซลมอนดองคุณอร่อยมากเลยคุณพี่เอื้อ
เขาขายเอามิตรภาพพี่ก้อง
พี่เอื้อง โอ้
ใช่ค่ะลูกค้าบอกว่า
ไม่เอากำไร
เอาสังคมค่ะ
ที่บ้านพี่รวยใช่ไหมเนี่ย
ไม่รวยค่ะ แต่มีกิน
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเมนูโปรด
อ่าลืมสร้อยจุ ลืมสร้อยจุ
ซอยจุ
คนที่ชอบกินเนื้อสดๆต้องอันนี้นะ
นี่ซอยจุซอยจุ
ใช่
ซอยกันจุจุเลย
น้ำ น้ำจิ้มจะมีสองแบบนะคะ เป็นแบบขมกับแบบเปรี้ยวนะคะสร้อยจุ
ซอยไปจุไป
ค่ะ
แต่ต้องกินร้านดีๆนะ
ซอยเนื้อนะอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวเราต้องเบรกเดี๋ยวเรากลับมาชิมกันต่อตอนนี้เบรกสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมา กับ Eazy to Eat
ค่ะ
ก้องซด
พชร์มู อ่าเรามาเอ่อ Eazy to Eat กันต่อนะครับ
ค่ะ
เออ
ร้านอยู่แถวเมกะบางนานะครับ
เมกะบางนา
ทางเข้าหมู่บ้านอารยา
ใช่ค่ะ
<coughs> เป็นร้านที่ขาย
อาหารทุกอย่างเลยอ่ะ
อาหาร รสชาติแบบมีทั้งอีสานอีไม่สานนะฮะ
โอ้
ฝรั่งก็มี
ฝรั่ง ไทยจีน ญี่ปุ่น
คือตอนแรกขายแต่สเต็ก
ค่ะ
แล้วลูกค้าแบบอยากทานนู่นทานนี่คุณพี่เขาก็เลยจัดให้นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
กุ้งถัง
ใช่ค่ะ กุ้งถัง
กุ้งถังนี่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ของบ้านเรานะ กุ้งถังมันจะมาแถวแถว
จะเป็นไหม
แถวแถวใต้อะอเมริกาใต้อะ
หรอ
น่าจะใช่มั้ง
อร่อยอ่ะ
ใช่ไหมกุ้งถังมันมาจากพวกอเมริกาใต้แบบพวก
อร่อยอ่ะ
นั่นแหละบาซงบราซิลไม่รู้นะใช่หรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
อืมแล้วได้สูตรจากไหนมาหนูงง
ดูจาก YouTube บ้าง แล้วก็เรามาคิดเพิ่มเติมบ้าง
เก่งเนาะ
ค่ะ
เรื่อง
แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอมีประสบการณ์โรงงานอาหาร ก็จะมีน้องๆทีม อาร์ แอนด์ ดี ที่โรงงานเก่านะคะ
เออ
ช่วยกัน
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่เอื้อง
สิบโมงถึงเที่ยงคืนค่ะ แต่ไม่เคยได้ปิดเที่ยงคืนเลย
ทำไมอ่ะ
เสาร์อาทิตย์ล่ะ
ลูกค้านั่งยาวค่ะ
อืม
เสาร์อาทิตย์ล่ะ
เสาร์อาทิตย์เหมือนกันค่ะ เปิดเวลาเดียวกัน
เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
มีเครื่องดื่มขายให้กินกับพวกนี้นะ
มีเครื่องดื่มค่ะ
อืม
มีทุกแบบค่ะ เครื่องดื่ม
นะ
ค่ะ
ไหนคุณเอื้องบอกซิอยากจะถ้าคนไปทางร้านอยากแนะนำเมนูไหนให้กับ ผู้ที่ไปทางร้าน
แน่นอนอันดับแรก
signature ของร้านเลยต้องกิน
อันดับแรกเลยใช่ค่ะ ก็คือตัวสเต็กนะคะ ต้องต้องเลือกได้
อ้าว
นี่เหรอ
เลยตัวใดตัวหนึ่งสเต็ก
นี่ร้านคุณเหรอคุณเอื้อง
ใช่ค่ะ ที่ร้านค่ะ
โอ้โห
ไม่นึกว่านึกว่าไก่ทอดอีซี่
เออ
แต่ไม่ได้เอามา
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องกินคุณเอื้องบอก
ใช่ใช่
ต้องกินไก่ทอดอีซี่แต่วันนี้ลืมเอามารีบ
ใช่ ใช่ค่ะ รีบกัน
อ่ะ
แล้วก็
คุณต้องแนะนำหน่อยเมื่อกี้พ่อถามอันไหนต้องแนะนำ
อ่ะ
สเต็ก
อันแรก
เมื่อกี้ราคานะคะ ที่ติดเอาไว้คือ สี่เก้าเก้า เหมือนกันเซตนี้นะคะ
นี่เหรอสี่เก้าเก้าเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็สี่เก้าเก้าใช่
นู้นก็สี่เก้าเก้าโอ้โห เอากำไรที่ไหนเนี่ย
อ่าไก่
เออ
อ๋อเมื่อกี้นะไก่ย่าง
ทอดเมื่อกี้ เมื่อกี้อยู่ในรูปใช่ค่ะ เป็นไก่ทอดค่ะ เป็นสูตรที่
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
กำไรเหรอคะ
กำไร กำไรไม่เยอะค่ะ แต่สังคมดีค่ะ
ขายเอามิตรภาพ
ขายเอามิตรภาพ เพราะจริงๆก็คือ
อืม
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นคนในหมู่บ้านอารยาแล้วก็ข้าง
เมื่อก่อนพี่เขาไม่มีเพื่อนไงเขาก็เลยเปิดร้านอาหารมาขายของหาเพื่อน
พี่มีแฟนหรือยังเนี่ย
ๆ มีแล้วค่ะ มีแล้ว
มาด้วยไหมเนี่ย
อืม
ไม่ได้มาค่ะ พอดีทำงาน แฟนทำงาน
อืม
อ๋อ
ค่ะ
นะอ่ะก็อย่าลืมไปกันใครว่างก็ต้องโทรจองไหม
บอกโปรบอกโปร
อ๋อ โปรถ้ามาจากรายการนะคะ ก็คือพี่จะให้ทานปีกไก่อีซี่
นี่อันนี้อ่ะ
ปีกไก่อีซี่อีกตัวหนึ่งค่ะ
อืมอืมอืม
เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัวนักเก็ตนะคะ
ไม่ได้เอามา
เออ
อืม
นักเก็ต
นี่อันนี้นี่อันนี้นัดอันนี้ขอจับหน่อยนะนี่น้องดูเด็ดเปิดเข้าไปนี่โอ้โห
โอ้โห โอ้ ย
ไก่ชิ้นเท่ายักษ์เท่ามารสี่ร้อยเอง
เก้าเก้า
อืมกินกันกี่คนเนี่ย
เป็น อกไก่นะคะ อกไก่ทอดสามชิ้นเลย
โอ้ย
จัดไปจุกๆ
เขาไม่เขากินกันได้เหรอพี่
กินได้ค่ะ ต้องแต่ต้องมาหลายคนหน่อยนะคะ
เด็กวัยรุ่นมากินเยอะเหรอ
เด็กๆก็ชอบ
สามถึงสี่โอ้เด็กวัยรุ่นจริงๆ ห้าคน
หล่อๆมีเยอะไหม
เยอะค่ะ
อืม
ในหมู่บ้านนี่คือมีทุกอาชีพแล้วก็
เขาขายอาหารเขาไม่ได้เปิดบาร์โฮส
ถ้าคุณก้องไปนั่งนี่สงสัย
สงสัยนั่งอยู่ไม่สุข
ถ้าเด็กไปกินลำบากอ่ะโทรบอกก็เบอร์ส่วนตัวไป
อ๋อ ได้เลยได้เลย
ถ้าถ้าเด็กคนไหนหน้าตาดีกินแล้วไม่มีตังค์จ่ายโทรบอกพี่ก้อง
เนาะ
อืม
ได้เลย
ได้เลย
เดี๋ยวโอนให้
อายุสิบแปดอัพนะเดี๋ยวไม่ใช่แต่ถูกจับนะ
แต่ แต่ต้องถ่ายรูปส่งมาให้เขาดูก่อนนะเออว่า
ส่งให้ดูก่อนใช่ไหมโอ้
ยอมยอมเสียเงินหรือเปล่า
ในในหมู่บ้านหล่อๆเยอะค่ะหล่อๆเยอะ
ถ้าอยากจะไปเปิดทุกวัน
อืม
เปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุด
บอก location อีกทีพี่บอกเลยบอกเบอร์บอกทุกทีเลยอีกทีเลย
ค่ะติดต่อนะคะ ติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกแปดเก้า สี่เก้าห้าเก้า นะคะ
อ่า
แล้วก็ร้านเปิดทุกวันนะคะ
นะครับ
สิบโมงถึงเที่ยงคืน
โทรสั่งได้ที่ GrabFood หรือว่า
โทรสั่งได้
ไลน์ แมน เข้าไปแล้วเจอเลยพิมพ์
ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ย Eazy to Eat
ใช่ค่ะ เข้าทางหมู่บ้านอาริยาได้เจอแน่นอนค่ะ เพราะมีอยู่ร้านเดียว
อืม
รับโปรโมชั่นโปรโมชั่น
นะคะ โปรโมชั่นอย่างที่บอกนะคะ คือถ้ามาทางร้านเนี่ยจากจากรายการนะคะ
ก้องซดพชร์มู
ก้องซดพชร์มูใช่แล้ว
รับปีกไก่ Easy หรือ Naked
รับปีกไก่อีซี่หนึ่งจาน หรือว่านักเก็ตหนึ่งจานนะคะ
ฟรี
จานใหญ่นะคะ ฟรี
อืมนะครับอ่ะ
เออเยอะมากๆเลย
แล้วว่าใครใครชอบอาหารประเภทอย่างเงี้ยโทรมาไปลองไปลองไปทานกันได้บรรยากาศดีนั่งชิ
ได้
ได้อาหารอาหารเขาอร่อยนะ
วๆนะ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็มีบริการนะคะ ถ้าเกิดว่ามีวัตถุดิบมาเอามาให้เราทำได้
เหรอ
ฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราอยู่ในหมู่บ้านนะ บางทีลูกบ้านไม่อยากจะทำกับข้าวก็ถือวัตถุดิบมาเลยค่ะ
อืม
เราทำให้
ไม่เหมือนเหมือน
พี่เป็นคนดีเนาะ
ไม่เหมือนฉันนะพี่ก้องฉันชอบกินบะหมี่สำเร็จรูปใช่ไหมฉันไปซื้อมันที่ร้านมันมีขายยี่ห้อหนึ่งฉันก็ไม่ชอบมันไม่เหนียวแล้วไปซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งถือไปแล้วบอกช่วยลวกให้พี่หน่อยได้ไหมครับอ๋อไม่มีเวลาลวกหรอกค่ะทางร้านแน่นไปหมดเลยค่ะคนหาคุณ
จิตใจดีค่ะจิตใจดี
ร้านอะไรร้านอะไร
ไม่บอกสิ
แถวไหน
แน่นอะไรเห็นนั่งอยู่โต๊ะเดียวคือโต๊ะฉัน
แถวไหน
แถวแถวนี่แหละลาดพร้าวนี่แหละเออถึงฉันชอบบะหมี่บะหมี่สำเร็จรูปอีกอันหนึ่งมันลวกแล้วมัน
อร่อยกว่า
หนึบไง
อื
อีกอันหนึ่ง
อืม
ม
มันเละอืมฉันก็บอกทำให้หน่อยอ๋อไม่ได้ละค่ะคนเยอะเวนมีกูโต๊ะเดียว
อืม
จน
อ่ะ
นะแต่ถ้าถ้าใครไป
จน
Eazy to Eat นี่บอกเขาได้เลยจะเส้นอะไรเขาลวกให้หมด
ค่ะ ได้ ใช่แล้วค่ะ
เออ
เจ้าของก็ดูน่ารักอ่ะ
ใช่
จนจนกลางคืนกลายเป็นร้านข้าวต้มโต้รุ่งแล้วค่ะ
อืม
ลูกค้ามาแบบแท้งกันมา
แล้วพี่เวลาพี่ไปแล้วพี่มูเตลูพี่มูเตลูสาดไหนเห็นใส่ของเยอะมากเลยเนี่ย
อ่า อันนี้ก็คือลูกค้าเอามาให้ทั้งนั้นเลย ไม่ได้ซื้อเองนะคะ
อืม
อ
ไม่ได้ซื้อเอง
หมู่แล้ว
ืม
โม
ที่ร้านมีดนตรีไหม
มีดนตรีสดค่ะ ศุกร์เสาร์
ดนตรีนั่นคือชีวิตแล้วว่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ดนตรีเป็นโป๊กซองไปเลยฮะ
เป็นโฟกซอง เป็น เป็นดนตรี
คนชอบไปนั่งเลยดิ
ใช่ใช่ ศุกร์เสาร์เนี่ยจะเต็มค่ะ
พี่เป็น outdoor ใช่ไหม
เป็น outdoor ด้วยเป็น indoor ก็มี
อยากรู้ อยากรู้มากก็ไปเลยสิ
นะคะ ใช่
เดี๋ยวตายก็เด็กเด็ก
เขาบอกผู้ชายเยอะแถวนั้นเด็กผู้ชายแถวนั้นไม่ค่อยรู้เรื่อง
เยอะมาก
เดี๋ยวมีอีกร้านหนึ่งค่ะ
ด้วยนะ
ที่ ที่มีสายมูอยู่ที่เมกาโรรี่พระอยู่นะคะอันนั้นเป็นฮัจจิแลนด์
เหรอ
เดี๋ยวเราเจอกันงวดหน้า
ไม่ไม่พี่ก้องแถวนั้นนะเด็กผู้ชายไม่ค่อยอะไรเลยนะ
เยอะเหรอ
ง่ายๆ
เยอะเหรอ
เยอะ
เยอะเหรอ
เยอะ
จริงเขาลำบากไหม
ห้าพันกว่าหลังคาเรือนนะคะในอาริยา
เขาลำบากไหม
อะไรนะคะ
เด็กเขาลำบากเยอะไหม
เด็กเป็นเด็กนักเรียนค่ะ กำลังขาดคนอุปการะอยู่
ไม่ เด็กพวกนั้นน่ะง่ายๆพี่ก้องตีหัวง่ายแทงง่ายไปไหมล่ะอ่ะมอบเอ่อต้องบอกเลยว่าร้าน Eazy to Eat เนี่ย เอ่ออร่อยจนต้องกราบนะครับเรามอบป้ายแห่งความเอ่อ
โอ้โฮขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มงคล
มงคลแห่งร้านนะครับ เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้
ค่ะ
นะครับ อย่าไปวางไว้
อย่าวางในห้องน้ำ
<laughs> วางไว้ในห้องน้ำก็ได้แต่ได้เห็นเราเราวางไว้ห้องน้ำชายนะ ห้องน้ำหญิงอย่าเอาไปวางนะ
อย่าวางเลยค่ะเลยนะ
เออ
ของหนีหมดนะคะ
ไว้ไว้ห้องน้ำชายเราจะได้เห็นบ้าง
เราลง เราลงอักขระเพราะเราสองคน
เออ
อืมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปกันนี่ไม่ใกล้ไม่ไกลไม่กับบางนานี่เองนะฮะ
ใช่ค่ะ
เออ
ทางเข้าหมู่บ้านอารีเปิดตั้งแต่
ใช่ค่ะ
สิบโมงถึง ยี่สิบสี่ ใครโอ้ยขี้เกียจไปก็โทรเลย GrabFood LINE MAN อาหารเขาอร่อยจริง ๆ เนื้อนี่แบบว่าอร่อยมาก
สุดเดียว
กุ้งแช่น้ำปลานี่แซ่บแล้วก็แซ่บทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
เออ
ส่งหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม
ส่งหมดค่ะ
กินที่ร้านกับกินที่บ้านรสชาติเดียวกันนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ
อันนี้เอากลับ
มามาไม่ได้มีรถกอล์ฟรับส่งนะคะ ในบริเวณหมู่บ้านอารียา
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้เอากลับไหมอันนี้เอากลับเนาะอันนี้สดกินไม่ได้หรอกเอากลับเถอะอันอื่นกินได้ไหมอันอื่นให้กินเนาะ
<laughs> ไม่ ใช่ เดี๋ยวให้น้อง
เขาให้ทีมงานกินหมดเลย
ๆ ทานได้ อืม
สดกินได้ไงอ่ะไม่มีโม่
เอ่อเวลาไม่หมดเหรอวันนี้
หมดแล้ว
เหรอฉันก็รอว่าเมื่อไหร่มันจะหมดเวลา
อ่ะ
เพราะไม่มีอะไรจะพูดแล้ว แต่อย่าลืมพูดอีกครั้งสุดท้าย Eazy to Eat นะ ฮะไปเลย
Easy to Eat ค่ะ
คุณ
เมกะบางนา
คุณโมชิราเป็นภาษาญี่ปุ่นเห็นไหมคะ
เอออาริกาโตโงซายิมัสอาริกาโตแปลว่าขอบคุณไม่ใช่เหรอ
เราไม่รู้พี่อ่ะ
ไม่รู้ว่าฉันไปฉันไม่ได้อะไรมา เจอแต่คนชนกันจะตายเอาวันนี้ก้องซดพชร์มูหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Easy to eat ค่ะดีค่ะ
Easy to Eat ค่ะ
ก้องซด
พชร์มู